จากคลิปนี้นะครับ หลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ กระเป๋าใบนี้ มันแปลกๆ ฝีเย็บมัน มันเหมือนเย็บแผลผ่าตัดหรือยังไง อ๋อ คุณตั๊กไปจีน ก็เลยเข้าได้ เข้าใจยัง แต่เราอะมองลบว่ามันอาจจะมองมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ It's not real one แม่หมา It's not real one มามาอืม แต่ไปจีนก็เข้าได้ไง แต่ถ้าเป็นยุโรปยุโรปก็นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่ที่นอนโดนป่งโดนปรับฉ่ำ ฉ่ำไม่ได้นะคะ คือเวลาเดินทางไปยุโรปเนี่ย ที่ระวังเลยนะ คือพวกหนังที่ทำจากสัตว์ คือคุณต้องมี certify อะไรต่างๆ หนังจาก lizard เอยอะไรเอยอะไม่ได้นะคะ อันตรายมากหนังจระกุ้งจระเข้ต่างๆ หรือห้อยที่เป็นงาชงงาช้างอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ โดนนะคะ ยุโรปนี่อันตรายนะคะ นี่ถ้าหิ้วอย่างนี้ไปรวบค่ะนะฮะ แต่ว่าคุณตักไปจีน ก็เลยไม่เป็นไรนะคะ นีห่าวต้าเจี้ยห่าวไปก่อนได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ฝีเข็มกระเป๋า Hermes ไม่มีอย่างนี้นะคะ อันนี้รอยเย็บผ่าตัดชัดๆนะคะ อืม <laughs> เย็บมากนะคะ เย็บเหมือนหมอในห้องผ่าตัดเย็บนะคะ อันนี้ทรงนี้นะคะ แผลหัวแตกค่ะแม่